สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์ทางช่อง woy-y tv ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ YouTube นะครับช่อง woy-y tv ครับ สำหรับวันนี้ มันจบแล้ว วลีคำว่าหนี คงจะใช้หากินไม่ได้อีกต่อไปแล้วล่ะนะครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ฟังครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะฮะ ไม่ต้องไปติดตามนะไอ้พวกวิเคราะห์ โน่นนี่นั่นไอ้พวกที่ออกมาพูด วลีนั้นวลีนี้ทักษิณจะอย่างงุ้นอย่างนี้ในแง่นั้นในแง่นี้นักกฎหมายทั้งหลายเหมือนกันนะครับ นักวิเคราะห์เหมือนกันครับมันได้แต่เคาะจริงๆไม่ใช่วิเคราะห์ สื่อต่างๆที่แซะที่เสี่ยมครับมันหาแดกไม่ได้อีกแล้วครับ พวกมึงหมดแล้ว หมดที่ทำมาหาแดกแล้วล่ะมึงไปพูดถึงคนอื่นมันขายไม่ได้อยู่แล้วล่ะ อย่าไปเชื่ออย่าไปฟังมันอีกต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องคนเสื้อแดงคนรักประชาธิปไตยถ้ารักในระบอบประชาธิปไตยยังสนับสนุนพรรคเพื่อไทยอยู่สนับสนุนท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรอยู่ไม่ต้องไปฟังใครละครับท่านทักษิณตอบโจทย์ทุกคำถามตอบจบแล้วครับไม่ต้องไปหาคำถามใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับ รอวันนั้นกลับมาครับ แล้วมึงจะมีอะไรไหมล่ะจะมีอีกไหม วลีคำว่าหนีเนี่ย เชื่อว่าไม่มีก็แล้วกันครับต่อไปจะเป็น เหมือนกับประธานาธิบดี เนลสันแมนเดลา ของแอฟริกาใต้นะครับ คอยดูนะครับ จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีที่ชื่อทักษิณชินวัตร สร้างบ้านแปลงเมือง พลิกฟื้นเศรษฐกิจให้กับพ่อแม่พี่น้องอีกครั้ง จับตาดูนะครับท่านผู้ชมเราไม่ได้เชียร์เกินหน้าเกินตาครับเราใช้ ข้อเท็จจริงมาพูดมาคุยกันถ้าใครยังรักยังศรัทธาอยู่ไม่ต้องไปฟังและไม่ต้องไปเชื่ออะไรทั้งสิ้นครับอย่าเอาคำพูดมั่มหมาเพื่อหากินกับยอดไลค์ยอดวิวเพื่อให้คนดูช่องของมันต่างๆนานานะครับ เพื่อเป็นการ ทำมาหาแดกอย่าไปฟังครับ มาคุยกันธรรมดาพวกเราครับไม่มีอะไรที่ต้องไปวิเคราะห์ต่อแล้วท่านทักษิณวันนี้นะครับสร้างมาตรฐานที่ยิ่งใหญ่มาก จบคือจบ ต่อไปถ้าไม่จบ ทีเองกูไม่ว่าทีข้ามึงอย่าโวยนั่นคือ เส้นทางของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทย ฝากไว้ด้วยนะครับสสสมาชิกต่างๆอยากจะออกรีบออกไป ไม่มีใจแล้วก็ออกไปครับอย่าอยู่เลยครับไม่ลำบากใจ วันนี้คือวันนี้วันข้างหน้า รับรองครับเป็น mindset เป็นการ ปรับ แผน เป็นการปรับยุทธศาสตร์ในการสร้างเศรษฐกิจให้กับพ่อแม่พี่น้องในนามของพรรคเพื่อไทยต่อไปครับ สถาบันของพรรคการเมืองนะฮะ นี่แหละครับที่ถูกย่ำยี ถูกลุมกินโต๊ะ ถูกหลอก ถูกสารพัด แต่ละคนมันไม่ได้หวังดีหรอกครับ ท่านทักษิณนะฮะ บางครั้งนี่นะครับ รู้แต่กูอยากจะรู้สันดานพวกมึง เปรียบเสมือนอะไรครับ คนที่อยากได้เราก็จะได้รู้ว่ากูซื้อมึงได้แค่เงินแค่นี้ มันไม่ได้มีความหมายครับ นับจากวันนี้เป็นต้นไปในชีวิตที่เหลืออยู่ของท่านทักษิณครับ จะสร้างคุณูปการเท่านั้นแหละ สร้างคุณูปการ ให้กับลูกกับหลาน ให้กับบรรพบุรุษ ของประเทศไทยในต่อไปฮะ คอยดูนะครับ เจ้าชายชี้ชัดตรงนี้เลยครับว่า ทีเองไม่ว่าทีข้าอย่าโวย และพวกมึงไม่มีที่ทำมาหาแดกแล้วครับ มันจบแล้วสำหรับคำว่า หนี จะหนีไปไหนบ้านอยู่ที่นี่ จบข่าว เจ้าชายชี้ชัด เอกชนะชุติยานนท์บรรยาย สาธยาย พูดให้ฟัง พวกเห่าพวกหอนพวกสลิ่มส้มน้ำเงินต่างๆนะฮะ จงจำใส่ใจและเก็บไว้ในสมองของพวกมึง ว่าคุณูปการที่มีอยู่ในประเทศไทยทุกวันนี้นะครับ โครงการต่างๆที่พวกมึงใช้อยู่ก็มาจากคนชื่อทักษิณชินวัตรนี่แหละ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม หวังว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคงจะได้สาระดีๆจากช่อง woy-y tv ขอบคุณครับ สวัสดีครับ